ตั้งสติก่อนพูดแบบนึง คือผมจะเล่าเรื่องไปมาให้ทุกคนฟังดูนะ คือผมอ่ะทำ quest คือตอนแรกอ่ะผมอยากเอาอีพวกเศษวิญญาณไอีพวกเนี้ยไปซื้อคุกกี้รสโกโก้ เพราะคุกกี้รสโกโก้อะเศษผมอ่ะ19แล้วทุกคน ซึ่งผมก็ทำ quest ซึ่งตอนนั้นเงินไม่พอเงินผมแค่100ทุกคน หลังจากนั้นผมก็ไปทำกิจกรรม กิจกรรมของไอ้คุกกี้รสโกโก้ก็ไม่ได้คิดแบบไม่ได้หรอกจะสุ่มเอาเศษเฉยๆ หรือว่าสุ่มเก็บหลังจากก็ไปซื้อเศษทุกคน แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือผมตอนที่ผมสุ่มได้ รอบที่ 89 ตื่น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 ได้โกโก้ฉบับ dark มาโอเค ได้แบบ dark มาก็ได้เอาได้ เอาโอเค คือแบบ GM บอกมาแล้วลูกจ้าโกโก้ที่หนูอยากได้ โกโก้ก็แบบไม่อยากได้แบบ dark ก็แบบอ่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้วค่อยรีวิวแล้วกัน คือแบบอยากได้โกโก้ไม่ได้อยากได้แบบ dark อะตอนแรกก็แบบตาฝาดหรือเปล่าวะ ผมถ่ายไม่ทันทุกคน คือตอนนั้นแบบ อ๋อ ได้คุกกี้รสโกโก้มา เพราะตอนนั้นผมปิดเสียงทุกคน คือผมลืมเปิดเสียงไว้แบบ โกโก้ก็เห็นดาบ ผมก็แบบ เอ๊ะ ตัวอะไรวะดาบดาบ ผมก็ลืมว่า มันก็มีตัวนี้อยู่ที่ถือดาบ ผมก็นึกว่าแบบตัวอื่นตัวอื่นอะไรแบบนี้ที่ไหนได้ ไอตัวนี้เนี่ยแหละ
어둠의 힘을 얕봐선 안 된다.
ค่อยรีวิวนะทุกคน